สวัสดีครับทุกท่านครับแหมก็ผมก็อีกแล้วเนาะขยันเป็นข่าวเป็นคราว นะครับผมก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นหลายท่านก็คงจะทราบหลายท่านก็คงงงๆอยู่นะฮะ ว่าอะไรอย่างไรนะครับ แต่ท่านก็บอกว่าไม่ต้องแถลงหรอกไม่ต้องชี้แจงอะไรเงี้ยนะครับก็ให้เงียบๆไปผมว่าจริงๆ สังคมไทยอยากรู้ครับมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ก็ช่วงบ่ายๆครับกลัวจะง่วงก็จิบกาแฟนะครับแถลงข่าวแล้วก็เล่าความจริง ผมว่าเราได้สบตากันด้วยนะครับได้มองตากันด้วยเวลาเราได้พูดได้คุยผมเป็นคนไม่ใช่สายโพสต์เท่าไหร่นานๆจะโพสต์ที ผมว่าอยากพูดอยากคุยกัน มากกว่านะครับก็ได้ฟัง แถลงของพี่สาวนะครับพูดตรงๆแล้วของพี่สาวมาแล้วนะครับก็ ลิสต์มาเป็นประเด็นประเด็นเพื่อจะได้ พูดได้คุยได้เคลียร์กันนะครับก็ เข้ามาแล้ว เรื่องเข้าไปอยู่ที่บ้านนะครับเรื่องแรกนะครับ ก็ เริ่มต้นก็ตั้งแต่ตอนเป็นพระนั่นนะครับก็มีทีมงานไปถ่ายรายการไปติดต่อนี่แหละพูดคุยกันไปกันมาผมก็เลยบอกอ้าวโทรหาหน่อยอะไรเงี้ยครับเขาก็ยังโทรหาเหรอผมก็แซวนะเป็นพระเนาะเอ้าจะกลัวอะไรผมไม่ใช่ลูกน้องก็นี่ผมเป็นพระ พวกคุณกลัวเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงก็โทรก็พูดคุยกัน พี่เขาก็เลยบอกเอ้าก็มาอยู่ที่บ้านนั้นมีบ้านให้อยู่นะ มีออฟฟิศมีอะไรต่างๆด้วยเราก็เอ้าเหรอครับ ได้ครับเดี๋ยวยังไงไปดูกันวันนั้นก็ไปดูเลยครับไปดูแล้วก็ ก็เป็นบ้านเก่าบ้านอะไรเงี้ยช่างกำลังทำเลยครับ รีโนเวทอะไรต่างๆมีห้องประชุมมีอะไรต่างๆเราก็นึกไปถึง พี่ชายเราด้วยนะตอนนั้นก็เป็นพระอยู่เหมือนกันท่านก็ทุกทราบก็เอ่ยก็ได้ครับดร.ออมดร.สมพงษ์นะครับขออนุญาตที่เอ่ยนะครับพี่ครับ ก็อยากให้พี่ได้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พูดคุยกัน ก็รู้สึกว่า ก็โชคดีได้มีที่อยู่อะไรเนี่ยครับออกมา ก็เป็นเรื่องจริงครับในเรื่องของ เรื่องที่อยู่แต่ว่าถามว่าไปขอเลยไหมเนี่ยถึงภิกษุจะแปลว่าผู้ขอก็ไม่ได้ไปขออย่างนั้นนะครับเป็นการพูดคุยกันแล้วก็ มีการมีน้ำจิตน้ำใจอ่ะจะบอกว่าเสนอมาก็ได้ครับก็ได้ครับ ก็ได้แต่จริงก็คือพูดคุยกันนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณผมอาจจะมีวาสนาได้อยู่ เดือนเดียวนะครับอาจจะไม่ได้นอนบ่อยเพราะว่าด้วยงานด้วยอะไรต่างๆก็ไปไปมาๆนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับประเด็นนี้นะครับ เรื่องที่2เรื่องเสื้อผ้า 80,000 กว่าบาทนะครับผมคือผมอ่ะ ก็ไม่ได้มีชุดสำรองอะไรไว้นะครับนะเป็นพระนะครับเนาะก็อาจจะมีเคยมีชุดลิเวอร์พูลบ้างอะไรบ้างซื้อมาฝากพี่ๆอะไรเงี้ย หรือเสื้อที่ ลูกศิษย์ลูกหาน้องนุ่งเขาทำทีมฟุตบอลก็จะชอบมีเบอร์เสื้อผมอะไรเงี้ยก็จะมีเสื้อไว้อะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ใส่นะครับก็ห้อยไว้บ้างให้คนบ้างเอาไปประมูลทำบุญบ้างช่วยคนนั้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมไม่รู้ราคาหรอกครับพอไปถึงก็ ICC ขออนุญาตเอ่ยเช่นเดียวกันนะครับก็สหพัฒน์แหละครับ ไปถึงผมก็ไลฟ์ให้เลยเพราะผมรู้ว่าไลฟ์ของผมเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับที่นั่นนะครับโดยไม่ได้ต้องร้องขอเลยนะครับผมก็ไลฟ์ให้เลยครับไปถึงก็บอกทีมงานไลฟ์เลยส่วนเสื้อผ้าเนี่ยผมไม่รู้หรอกครับว่า อะไรถูกอะไรแพงก็พอรู้แหละลาแค่แน่ลาคอสอะไรเงี้ย นะครับว่ามันราคานั้นราคานี้แต่ผมก็ไม่รู้ราคาชัดเจนหรอกสำหรับผมคืออะไรก็ได้อะผมใส่อะไรก็ได้ผมบอกได้ซ้ำว่าเลือกให้ผมเลย ออกแบบให้ผมด้วยคือผมจะเป็นคนไม่รู้ว่าผมต้องแต่งตัวสีอะไรบิดกับสีอะไรเข้ากับสีอะไรทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ครับทีมงานต้องจัดให้ผมฉะนั้นวันนั้นผมแล้วแต่เลย ว่าจะอะไรให้ผมยังไงยี่ห้อไหนอย่างไรอะไรเหมาะกับผมซึ่งผมมาหายากด้วยความที่เราก็ตัวใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยครับผมบอกก็แล้วแต่สะดวกถามมองหน้าผู้จัดการให้สะดวกไหมอะไรยังไงคุยกันนะอะไรเงี้ยก็มีทีมงานของทางนั้นไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ช่วยเลือกให้ผมเลยต่อให้วันนั้นให้ผมตัว2ตัวก็แล้วแต่ครับผมแล้วแต่อยู่แล้วผมไม่รู้ราคาด้วยว่าเท่าไหร่อย่างไรนะก็ทราบว่าก็มีส่วนลดให้มีอะไรให้มีผู้หลักผู้ใหญ่ทาง ICC นะครับขออนุญาตเอ่ยอีกครั้งของสหพัฒน์ที่ท่านก็ลดให้แถมให้อะไรให้ก็ขอบคุณมากๆผมก็ตอบแทนด้วยการไลฟ์ให้ไม่ได้เป็นคนยึดติดยี่ห้อครับพูดตรงๆผมใส่อะไรก็ได้ครับใส่อะไรก็ได้เลย ถ้าให้ผมเลือกผมจะใส่ชุดฟุตบอลด้วยถ้าให้ผมเลือกเองนะ ถ้าไม่มีใคร <laughs> ดูถูกดูหมิ่นชุดฟุตบอลว่ามันโลมันอะไรเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่โลนะครับแพงอยู่เหมือนกันนะครับชุดฟุตบอลเนี่ยถ้าเอาของจริงเนี่ย ถ้าให้ผมเลือกผมใส่ชุดฟุตบอลเลยครับแต่สมมติสมปองเลือกเลยใส่ชุดไหนผมใส่ชุดฟุตบอลเลยนะไม่ว่าจะทำงานในที่ไหนนะเพราะผมชอบครับฉะนั้นก็ขอบคุณสำหรับเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่แล้วแต่ครับว่าจะอะไรยังไงสำหรับผมนะครับก็เป็นเรื่องจริงครับขอบคุณนะครับ หนี้สินนะครับเรื่องหนี้สินเนี่ยผมพูดมาตลอดอยู่แล้วทั้งที่ผมก็เคยโดนทีมงานดุว่าไม่ต้องพูดอะไรเงี้ยผมอยากจะพูดเพราะให้รู้ว่า ผมเนี่ยไม่ได้เอาเงินออกจากพุทธศาสนาเลย และเมื่อผมเป็นหนี้เป็นสินผมต้องรับผิดชอบพูดตรงๆเคยมีคนเป็นหนี้ผมด้วยแล้วผมก็ยกให้เลยก็มีใช้มาส่วนหนึ่ง ยกให้เลยก็มีแต่สำหรับผมเป็นหนี้ใคร ผมต้องใช้หนี้ท่านเหล่านั้นผมถึงย้ำประเด็นเรื่องนี้นะครับ แล้วเอาทำงานหนักทำไมแบบว่า เน้นเรื่องเงินเหลือเกินอะไรเงี้ยก็แน่นอนนะครับมันก็ต้องมีเงินเพื่อไปใช้หนี้ ผมไม่ค่อยชอบการได้เงินมาเปล่าๆตั้งแต่เป็นพระเลยนะครับเวลาใครจะมาใส่ย่ามอะไรผมจะแบบ ไม่ค่อยอะครับก็รับได้แหละรับบ้างไม่รับบ้างบางทีจนคนจะถวายน้อยใจ คือผมอยากทำงาน ทำอะไรทำประโยชน์ให้เขาก่อนไปบรรยายก่อนไปทำอะไรให้เขาก่อนแล้วค่อยได้เงินได้ทองมาฉะนั้นเมื่อผมมีหนี้ก้อนใหญ่ขนาดนั้นอ่ะผมก็ต้องทำงานใช้หนี้อยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่ให้คนมาใช้หนี้ให้ผม นะครับแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเนี่ย อยากจะทำงานใช้หนี้เองซึ่ง ก็เป็นความจริงครับงวดแรก1ล้านบาทถือว่าเดือนละ 250,000 เนี่ยนะ4 เดือนอะไรเงี้ยครับ1ล้านบาทแล้วก็ ผมอะเพิ่งทราบจากเลขาผมเองหรือตอนนี้แล้วก็ผู้จัดการผมเองว่าผมไม่ได้ใช้เงินก้อนนั้นเลย เขาโอนไปใช้หนี้ให้เลยซึ่งก็ขอบคุณนะครับ เจ้าหนี้ขออนุญาตไม่เอ่ยถึงขออนุญาตท่านมีเมตตามากขอบคุณจริงๆครับ ผมยังนึกว่าเอ้าวันนั้นผมก็เหมือนแจกทีมงานนะครับเอ้าวันนี้ได้เงินมาล้านหนึ่งเอาไปคนละ500คนละพันเป็นนิสัยผมอยู่แล้วครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเอ้าเงินวันนั้นเป็นเงินทำงานผมไม่ใช่เป็นเงินก้อนนั้นด้วยเพราะเงินก้อนนั้นไม่ได้ เข้ามาที่ผมเลยไปใช้หนี้เลย ซึ่งผมอ่ะ ก็ ทำงานเพื่อใช้หนี้ฉะนั้นต้องขออนุญาตว่า พี่สาวท่านนั้นไม่ได้ใช้หนี้ให้ผมนะครับเป็นเงินทำงานแต่ถ้าผมยังทำงานไม่ครบตามอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็มีแชทไปหาท่านเลยผมอ่านให้ฟังก็ได้นะครับ ผมก็คุยหลายเรื่องตัดเรื่องนี้ส่วนเรื่องงานเอาตามที่พี่ท่านนั้นบอกได้เลยครับผมจ่ายผมเป็นงานงานก็ได้ครับตามสมควรที่เราจะตกลงกันเป็นงานเป็นครั้งๆไป ซิทคอมตอนละเท่าไหร่ รายการไลฟ์ครั้งละเท่าไหร่ รายการทีวีครั้งละเท่าไหร่กี่บาทตามนี้ก็ได้ครับผม ส่วน1ล้านบาทนั้นค่อยๆหักค่าตัวผม ที่เราจะกำหนดตามเรทของผมในปัจจุบันก็ได้ครับนะผมก็เอ่ยชื่อพี่เข้าไปก็คือเอาตามนั้นนะครับซึ่งถ้าพี่เขาไม่สะดวกตามเรทมันก็จะลดหย่อนอะไรกันมันได้อยู่แล้วครับ กราบขอบพระคุณพี่ ท่านนั้นมากๆที่เมตตาเอ็นดูผมสั่งสอนหลายสิ่งหลายอย่างดูแลผมมาตลอด นะครับตลอดก็คือที่เราได้รู้จักกันก็ไปปลายเดือนธันวาปีที่แล้วครับ64นะครับปลายก็คือปลายจริงๆอ่ะ25 26เลยนะครับจนมามกราซึ่งผมก็ไปไปมาๆเนี่ยนะครับ ผมรักและเคารพนะ หวังอย่างยิ่งว่าจะได้ทำงานกับพี่ผมพยายามไม่เอ่ยชื่อนะครับ คุณเจ้ที่น่ารักมากๆกับผม อ๋ออันนี้คือเอ่ยถึงลูกชายท่านที่นั่งแถลงข่าวด้วยครับซึ่งผมรู้สึกรักแล้วก็สนิทสนมมาก นะครับคุณอันนี้ขออนุญาตเอ่ยผมชอบเอ่ยคุณเต้น่ารักมากๆครับกับผมสุภาพมีน้ำใจ ผมมีดอกจันครับส่วนเรื่องคบเพื่อนคบคนผมขออนุญาตตัดสินใจและไตร่ตรองด้วยตัวเองว่าจะคบใครอย่างไรวงเล็บแต่ผมจะคบคนดีมีน้ำใจรักผมหวังดีกับผมอย่างแน่นอนครับ นะครับ ขอบคุณพี่คุณเต้คุณตองขออนุญาตเอ่ยนะครับนะเลขาท่านขออนุญาตเอ่ยนะน้องเฟิร์นและทุกท่านในทีมนะครับในบริษัทนั้นมากๆครับ ดอกจันอีกอันหนึ่งครับสำคัญที่สุดผมชอบทำงานครับ งานคือชีวิตของผม มีงานอะไรผมเต็มที่ครับ ผมจะเป็นคนเต็มที่กับงานเสมอฉะนั้นที่ผมทำงานหนักมันไม่ใช่ว่าหิวเงินครับ ผมทำงานผมทำประโยชน์ให้ก่อน แล้วผม เหมาะสมกับความเหนื่อยของผมความทุ่มเทของผมแล้วผมก็เอาไปใช้หนี้หรือใช้จ่ายกับทีมงานผมซึ่งผมไม่ทิ้งใครสักคนตั้งแต่ออกมา ประเด็นอยู่ตรงนั้นครับไม่ใช่ว่า หิวเงินไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ เรื่อง ก็ขออนุญาตต่อเนื่องเรื่องหิวเงินเรื่องเงินเป็นใหญ่เพราะว่าหลายคนฟังแล้วมันจะกลายเป็นผมแบบโลภ บวชมา30ปีไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ให้อะไรอย่างนี้ครับ คือตั้งแต่ คือถ้าผมอยากรวยจริงๆครับ ผมคงไม่บรรพชาสามเณรไม่บวชพระหรอกครับเพราะมันเรื่องเงินมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ผมเรียนขออนุญาตเอ่ยสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปริญญาโท อาจารย์พูดตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆเลยครับว่า เรียนคณะนี้ไม่รวยนะคะ เรียนสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ไม่รวยนะครับไม่รวยนะคะถ้าอยากรวยไปเรียนเนี่ยค่ะตึกใกล้ๆกัน พาณิชยศาสตร์และการบัญชี เราก็รู้สึกว่า สังคมสงเคราะห์เรามาตลอดเป็น10ปีเราอยากสังคมสงเคราะห์คืนเราอยากสงเคราะห์สังคมคืนบ้าง เท่านั้นเอง นะครับตอนแรกก็ตอบตอนสัมภาษณ์นะครับหลังๆก็เราก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียนมาก็ไม่ได้ทำให้ผมรวย นะครับ วงการที่ผมอยู่ก็ไม่ได้เอื้อให้ผมรวยอยู่แล้วครับอย่างที่ผมบอกครับนอกจากไม่รวยแล้วผมติดลบออกมาด้วยแต่ผมก็จะรับผิดชอบ ตรงนั้นไม่ใช่มาอ้างว่าผมไม่มีผมไม่จ่ายนะครับไม่ใช่นิสัยผมนะครับเพราะว่า เราก็ต้องรับผิดชอบครับ รับผิดชอบอยู่แล้วฉะนั้น อย่าเห็นเป็นคนผมเป็นคนหิวเงิน เพราะว่าล่าสุดที่ผมไปวัดแห่งหนึ่ง เอ่ยก็ได้ครับวัดประสิทธิเวชผมก็เป็นไลฟ์ฟรีฟรีเลย เพื่อทำบุญให้กับวัดก็มีโครงการอะไรยังไงก็ช่วยเขาแล้วก็จะมีอีกหลายๆที่ที่คุยกันไว้สมมติก็เป็นวัดเป็นวานี่แหละครับ นะครับฉะนั้นหลวงปู่ผมท่านมรณภาพไปแล้วพระราชทานเพลิงศพแล้วท่านบอก ไปองค์กรไปมูลนิธิไปโรงเรียนถ้าที่ไหนคืนเขาได้คืน ถ้ามันต้องมีค่ารถค่าน้ำมันค่าทีมงานครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งคืนครึ่งหนึ่ง คือใจคอท่านอยากให้ผมคืนหมดนะครับแต่ทีมงานก็หน้าเหี่ยวหน้าแห้งแบบ ก็เหลือไปสักหน่อยไหมหรือว่าเขานั่นมาเรามีซองของเราต่างหากคืนเขาไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่เขาให้มา 5,000 เราทำบุญเป็นหมื่นอย่างเงี้ย มันก็จะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเมตตามากไปแพ้ภัยพานอะไรเงี้ย ซึ่งผม ก็ฟังทีมงานครับฉะนั้น ย้ำนะครับ ไม่ได้มีใครใช้หนี้ให้ผมผมทำงานใช้หนี้ ที่เหลืออยู่ถ้ามันยังไม่คุ้มกับเงิน1 ล้านบาทนั้นจะให้ผมใช้เป็นเงินนะครับหักจากที่ผมทำงานให้ไปแล้ว หรือให้ผมทำงานให้ ได้หมดเลย ผมคุยกับคุณเต้แล้วด้วยเรื่องนี้ซึ่งคุณเต้บอกผมเลยว่าอ๋อเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นนะครับเราก้าวผ่านเรื่องนั้นไปแล้วนะครับผมอ้าวเดี๋ยวจะเรื่องนี้นานเกินไป เรื่องสัญญาครับซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญแล้วก็สนใจเรื่องนี้นะครับคือวันนั้นเนี่ยทีมงานผมก็นั่งเต็มห้องคุณเต้เลยนะครับก็ไม่รู้หรอกครับว่า จะได้เซ็นสัญญาแล้วก็คุยกันคุยกันคุยกันไปคุยกันมาก็ มีมาให้เซ็นตอนนั้นก็ คือทีมงานผมนึกว่าเดือนละล้านนะทำพี่วิเชียรบอกจริงๆมัน4 เดือนล้านก็ 250,000 อะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่ปัญหาหรอกครับผมก็ อ่านดูแล้วทีมงานก็ช่วยกันดูแล้วก็เซ็นแล้วก็เซ็นจริงๆนะครับผม นะครับ ก็เซ็นไปแต่ทีนี้พอ ก็ซิทคอมครั้งแรกเลยที่ทำงานตั้งแต่6คือตื่น6 โมงเช้าครับเพื่อมา อาบน้ำแล้วก็ แต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้า แล้วก็ทำงานจริงๆก็น่าจะ9 โมงครับจนถึงตี 2ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนไปขอเองว่า เหลือนักแสดงอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับดารารับเชิญนะครับ คือถ้าอีกท่านหนึ่งเนี่ยตี 4ตี 5แน่นอนนะครับ ก็นึกภาพ6 โมงเช้าถึงตี 2ถ้ามีอีกท่านหนึ่งถึงตี 4แน่ๆก็เลยไปขอว่าขอท่านนั้นแบบครั้งหน้าไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันทีมงานก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับ คนดูแลผมปกติไม่เคยง่วงก็หัวปักแล้วเสียงผมก็หมดก็ยังต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ที่เป็นคนถามว่าทำไมเสียงมันเป็ดทำไมเสียงแหบๆก็ วันนั้นก็มีส่วนอย่างมากว่าวันนั้นเสียงหมดเลยครับ แต่ว่ามีปัญหาผมทำงานได้ผมเค้นเสียงได้ผมอะไรได้แต่ว่า ผมก็รู้สึกว่ามัน คือผมทำงานให้ใครอ่ะ มันต้องคุ้มค่าเขาผมต้องได้ใช้ศักยภาพของผมความเป็นตัวตนของผมความสนุกของผมความมี energy ของผมอย่างเต็มที่แค่เสียงแหบเนี่ยพลังมันก็ลดแล้วครับ พลังมันก็ลดลงไปเยอะมากๆแล้ว แต่ว่าผมก็เค้นได้แต่มันก็ออกมาไม่ดีแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวผมอะครับผมก็ทบทวนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่แล้วทำงานให้เขาได้ไม่เต็มที่ นะครับ อีกรายการผมรู้สึกว่าพี่ชายผมอะก็ทำได้ดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วบางผลิตภัณฑ์เนี่ย ผมก็ไม่สามารถจะช่วยเชียร์ได้เพราะว่าผมเองก็จะมีผลิตภัณฑ์นั้นอย่างเงี้ยครับผมก็พูดในไลฟ์เลยผมพูดตรงๆเลยแบบเกรงใจเลย นะครับซึ่งมันก็มีผลในการที่จะนะครับมันก็มีผลในการที่จะทำงาน นะครับส่วนอีกรายการหนึ่งก็อย่างที่บอกครับมีคนที่ทำงานได้ดีกับผมพูดชัดเจนกว่าผมคล่องแคล่วกว่าผมผมก็ไปยืนทานเฉยๆพูดนิดพูดหน่อยผมรู้สึกว่าเขาจะมาเสียค่าตัวให้เราทำไม ถ้าเราทำงานให้เขาไม่คุ้ม เราไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นเนี่ย ควรจะให้คนที่เขาคล่องกว่าทำ นะผมก็เลยนั่นนะครับก็ยื่นเรื่องนั้นไปนะครับผมทีนี้ สัญญานั้นก็เป็นฉบับเก่าพอผมได้คุยกับคุณเต้ผมขออนุญาตเอ่ยคุณเต้บ่อยหน่อยนะครับผมได้บอกผม ไม่สบายใจตรงนั้นตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับ ผมเลยคุยกัน คุยต่อหน้าเลยครับเพื่อเปลี่ยนแปลงสัญญาเอาตัวทีนะครับ โดยมารยาทผมก็ต้องปิดลายเซ็นด้วยนะครับ ผมก็เลยคุยว่าเอ้ย วันมันเยอะไปหรือรายการแบบเดียวกันน่ะมันถี่ไป ควรจะเดือนละครั้งไหมหรือรายปักไหมจะเป็นหนังสือ15 วันครั้งไหม หรือเต็มที่อาทิตย์ละครั้งไหมอะไรเงี้ยครับ ก็มีการคุยกันลดหย่อนเวลากันลงมาอะไรเงี้ยซึ่งคุณเต้ก็น่ารักมากก็พยายามที่จะอะไรทำให้ผมได้ก็ทำได้เลยอันไหนที่ ไม่กล้าตัดสินใจก็อาจจะต้องคุยกับคุณแม่ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งคุณเต้น่ารักมากๆเราก็ยังคุยกันนะว่าเฮ้ยเราจะช่วยกันนะพี่เข้าสู่ยุคใหม่อะไรเงี้ยคือเขาก็เรียกผมพี่ผมก็เรียกเขาพี่ด้วยกันต่างคนต่างเรียกพี่อะไรเงี้ยครับ ก็ได้คุยกันแต่ที่อย่างที่บอกครับอะไรที่มัน ไม่ใช่ตัวตนผมอะไรเงี้ยมันก็ มันก็รู้สึกว่าไม่ใช่ผมก็คุยตรงๆทีนี้เราก็มีการพูดคุยเพื่อ เปลี่ยนแปลงสัญญากันซึ่งคุณเต้ก็น่ารักมากก็ให้ทีมงานพิมพ์ให้ใหม่หมดเลยตามที่ผมเสนอไปแล้วอะไรที่ให้ได้ให้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เซ็นเมื่อกี้ที่โชว์ก็จะเห็นว่ามีคำว่า คู่ฉบับอยู่อะไรเงี้ยทีนี้ก็มีการถามว่าอย่างผมเซ็นได้ยัง ผมก็ยังไม่ได้เซ็นเพราะว่าผมก็อยากรอบคอบเพราะครั้งแรกที่เราเซ็นไปเราดูไม่ละเอียดแล้ว มันไปไหนไม่ได้อะไรครับมันเกือบตลอด7 วันอะไรเงี้ยมีรายการที่แบบจันทร์ถึงศุกร์มีรายการเดียวกันติดกัน2 วันติดกัน5 วันมีตอนเย็นมีกลางคืนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมมีปัญหาไอ้เรื่องหน้าช้ำหน้าอะไรสำหรับผม ไม่มีปัญหาหรอกแต่ประเด็นคือเราได้ทำประโยชน์ ให้กับรายการนั้นเต็มที่หรือเปล่าคุ้มค่าเงินที่เขาจะจ่ายเราไหมแล้วเป็นตัวเราไหมผมว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่คนทำงานก็จะรู้กัน เราก็มีการเปลี่ยนแปลงสัญญาที่โอเคครับผมอาจจะยังไม่ได้เซ็นนะจริงๆทั้งนั้นไม่แน่ใจน่าจะเซ็นแล้วนะครับ ก็ต้องดูแล้วก็พิจารณา มากพอสมควรอะไรอย่างนี้นะครับผมฉะนั้นเรื่องสัญญาก็เป็นเรื่องอะไรที่คุยกันแล้วก็มีการก็แชทไลน์คุยกันนะครับโทรคุยบ้างนะแต่อาจจะไม่ได้เป็น voice เป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องค่าตัวแน่นอน นะครับไม่ใช่ปัญหาเรื่องค่าตัวเพราะว่ายังไงเนี่ยเอาตรงๆนะครับเราขอลดวันลดอะไรเงี้ยจะไปขึ้นค่าตรงค่าตัวอะไรไม่เหมาะคุณเต้ก็บอกเลยครับว่าไม่ได้หรอกต่อให้ไปเสนอคุณแม่ก็ไม่ได้หรอกซึ่งผมบอกผมไม่มีปัญหาเลยมีปัญหาเลยเอาเรื่องงานเป็นหลักเลย ว่ามันใช่ตัวตนผมไหมอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นเรื่อง ผมไม่ได้หิวเงินมันไม่ได้เรื่องเงินเป็นหลักมันเป็นเรื่องเนื้องานเป็นหลัก มันเป็นเรื่องความไหวไม่ไหวของผมด้วยเสียงผมด้วยอะไรเงี้ยทุกท่านก็ได้ยินเสียงผมอยู่แล้วฉะนั้นขอย้ำนะครับ ผมไม่ได้หิวเงินขนาดนั้นผม จะได้เงินผมต้องทำงานไม่ได้มีใครใช้หนี้ให้ผมนะครับผมเพราะว่าผมทำงานถ้ามันเกินอย่างที่ให้ผมสามารถ คืนเป็นเงินหรือคืนเป็นการทำงานก็ได้นะครับผม มีเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกซีเรียสและจริงจังนะครับ เรื่องคบคนสีเทา ธุรกิจสีเทาสีดำอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมไม่มีปัญหาใครจะไปทำตรงนั้นแล้วแต่เลย นะครับแต่ผมเนี่ย เอายาเสพติดก่อนบุหรี่ผมยังไม่สูบเลยครับอาจจะมีแซวเรื่องตู้วงตู้วายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆ วันแรกที่ได้ยินได้ฟังในสัมภาษณ์ในรายการหนึ่งก็ พี่เขาก็ให้ผมลองดื่มแล้วผมก็ยังแซวอยู่ว่า อร่อยตรงไหนครับอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าเอ้ยไวน์เนี่ยมันเป็นของดื่มเครื่องดื่มคนชั้นสูงนะผมก็ยังสวนไปในนั้นโดยนิสัยผมครับเอาแล้วคนจนดื่มไม่ได้นะครับหลายคนยังช่วยกันตอบคนจนก็ดื่มได้อะไรเงี้ย ผมก็ขำๆอะไรเงี้ยครับ มันรู้สึกเป็นน้ำผลไม้อะไรด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อทีมงานไม่ได้เน้น ไม่กินเหล้าไม่เจ้าชู้หรอกพูดง่ายๆคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลย ผมก็ปฏิบัติตามลูกเพจบอกผมอะไรผมก็ปฏิบัติตามอย่างนี้ครับ ก็มีจัดมาเหมือนที่พี่เขาแซวแล้วครับเอาไว้นอนดูมั้งใช่ครับผมไม่นอนดูจริงๆครับ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ดื่มนะครับผมจะไม่มีอารมณ์แบบจู่ๆมาดื่มอะไรเงี้ยครับถ้าไม่ผู้หลักผู้ใหญ่สมปองหน่อยงานสังคมงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ออกงานสังคมด้วยผมมีแต่งานที่ต้องทำงานนี่แหละครับ ฉะนั้นก็ ตอบตรงนี้ได้นะครับชัดเจนเอาเรื่อง ผมไม่ยุ่งกับยาเสพติดแน่นอนต้องบุหรี่นั่นนู่นนี่ผิดกฎหมายไม่ต้องพูดถึงนะครับผมแม้กระทั่งบางอย่างที่กำลังจะถูกกฎหมายผมก็ไม่ยุ่งแล้วแต่ถ้าใครจะอะไรไงผมมีปัญหานะครับแต่ผมอะ ไม่ยุ่งอยู่แล้วชัดเจนคบคนสีเทาทำธุรกิจสีเทาอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้เน้น คืออะไรนะมันไม่ใช่เน้นสิ <laughs> คือผมไม่ยุ่งกันแล้วผมจะใช้คำอะไรดีเพราะว่าผมงงเวลาพูดว่าสีเทาปั๊บผมจะงงเวลาใครย้ำเรื่องสีเทาสีดำเนี่ยผมจะงงมากเพราะผมมันไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วฉะนั้นสรุปได้เลยครับลูกเพจที่รักของผมและทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับน่าจะมีนักข่าวด้วย สมปองไม่ยุ่งธุรกิจสีเทา ไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วครับ ส่วนคบคนจะสีเทาสีอะไรไหมผมอาจจะไม่ได้เช็คประวัติอะไรขนาดนั้นซึ่งต่อไปผมอาจจะเช็คก็ได้แต่ผมไม่ได้ปัญหานะครับ กับการที่อะไรสีเทา นี่สินที่มีเอาไปซื้อที่ดินจริงไหมมันก็เป็นที่ดิน พ่อแม่พี่ๆนั่นแหละครับคนบ้านนอกบ้านนาเรานะครับก็เป็นที่ดินธรรมดาทั่วไปนั่นนะครับก็ไม่ได้แบบว่า อะไรยังไงมันไม่มีอะไรจะเป็นของผมนะครับ ผมก็เป็นพระ นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นของผมอยู่แล้วครับผม นะมีเรื่อง หลายๆเรื่องอีกนะครับ ก็ ผมว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดนะเนาะ นะอยากได้เงินเยอะๆ3 เดือน100 ล้านจริงไหมจริงๆมันมีคำพูดของพระอาจารย์ที่เราเคารพนับถือกันนะก็ไม่ต้องเอ่ยท่านหรอกนะครับท่านบอกได้เลยเนี่ย3 เดือนเต็มที่ไม่เกิน100 วันมี100 ล้านไม่มีให้เหยียบเลยอะไรเงี้ย <laughs> ท่านก็พูดเชิงขำๆหรอกครับผมก็ก็จำมาผมก็พูดไปอะไรเงี้ย <laughs> ใครมันจะไปได้อะไรขนาดนั้นครับผม นะครับก็พูดเป็นที่เล่นที่จริงนะครับถ้าใครเขาตั้งเป้าครับเป้าหมายของเขาครับ มันก็เป็นแรงผลักดันของคนแหละที่จะทำงานมีเป้าหมายไปสู่เป้าหมายได้เนี่ยขายออนไลน์ทำธุรกิจต่างๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนที่เรามีประโยคขำๆกัน เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ต้องใช้เงินอะไรเงี้ยฉะนั้นมันไม่ใช่ว่า ต้องได้100 ล้านจริงๆต้องอะไรต่างๆมันก็เป็นคำพูดที่กึ่งแซวกึ่งขำกันไปแต่ถ้าใครจะจริงจังแต่ผมหรือคนอื่นผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์เป็นแรงผลักดันของคนคนนั้นนะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ย คนที่ตั้งเป้าอย่างนี้แล้วเขาเป็นคนไม่ดีเหรออะไรต่างๆหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีบางประเด็นนะครับ ผมก็ขออนุญาตดูบางประเด็นหน่อยนะมีประเด็นไหนที่ ผมพูดไม่ครบหรือเปล่าอยากพูดให้ครบนะครับเพราะว่า ถ้าผมพูดแล้วผมไม่พูดอีก นะครับก็ไม่ใช่ว่าชิ่งสื่ออะไรนะครับผมว่าผมอยากพูดให้มันชัดเจน นะครับชัดเจนให้มัน ให้มันทีเดียวอ่ะแล้วคุณก็สามารถเอาไปทำข่าวได้เลยหรือว่าลูกเพจผมที่รักผมเป็นห่วงผม ก็จะได้เข้าใจ โอเคผมเข้าใจอารมณ์ของคนที่ไลน์มาหาผมมากมายเลยนะครับว่า เฮ้ยทำไมแป๊บเดียวแล้วจะไม่ทำต่อแล้วเหรออะไรเงี้ยคือถ้าอะไรมันไม่ใช่ตัวตนเราครับ ผมมีนโยบายทำงานด้วยความสุขตั้งแต่เป็นเณรแล้ว ผมเคยดอกจันไว้เลยตอนที่มีพระมาชวนผมทำงานอบรมค่ายคุณธรรม ผมต้องทำงานด้วยความสุขเท่านั้น ต้องไม่มีฝักมีฝ่ายผมต้องไปเอาใจคนนั้นเอาใจคนนี้อะไรเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอันนี้คือตั้งแต่อดีตผมเป็นนโยบายผมไปแล้ว ผมต้องทำงานด้วยความสุขเท่านั้นและผมทำงานเกือบทุกวันเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านทุกเดือนเพื่อไปเยี่ยมแม่ผมเยี่ยมพี่ๆผมโรงเรียนผมอะไรนี้เป็นต้น หลายคนคงอยากรู้ชีวิตหลังจากนี้เป็นยังไงก็แน่นอนครับก็ตั้งใจทำงานครับผมตั้งใจทำงานเต็มที่เต็มเวลาเต็มความสามารถ ที่ผมมีซึ่งผมทำอย่างนั้นมาตลอดตั้งแต่เป็นพระอยู่แล้ว นะครับผมยิ่งออกมายิ่งต้องเต็มที่มากกว่าเดิมเพราะผมอย่างที่บอกไม่มีผ้าเหลืองคลุมกายให้คนเกรงอกเกรงใจผมต้องทำงานเต็มที่ทำงานให้ได้ผล ฉะนั้น ก็ ทุกเรื่องราวครับมันก็มีบทเรียนให้กับผมนะครับกับทุกท่านด้วยผมว่าก็จะเป็นอะไรที่เราต้องไตร่ตรองผมก็สอนคนมาเยอะเรื่องตั้งสติแล้วพูดเรื่องสติบ่อยถ้าจะพูดถึงหลวงพ่อก็ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดเกิดปัญหาสติดีจะมีรอยยิ้มสติถูกทิ่มรอยยิ้มไม่มี นะสติมาหมาไม่กัดสติถูกตัดจะกัดกลับมาอะไรเงี้ยที่เราผมก็เคยแซวท่านบ่อยๆนะครับ ก็แค่เดือนกว่าๆครับก็มีเรื่องราวเป็นบทเรียนมากมายนะครับให้ผม ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาแม้กระทั่งพี่ พี่สาวท่านนั้นด้วยนะครับ น้องๆทุกคนด้วยในบริษัทด้วยทุกคนก็เป็นห่วงผมหลายท่านก็บอกอยากให้อยู่ด้วยกันอยากให้คุยกันอยากให้ทำงานด้วยกันซึ่งผมยินดีอยู่แล้วนะครับยินดีมากๆผมเป็นคนชอบทำงานแต่ขอให้ ผมได้ทำประโยชน์ให้ที่นั่นเต็มที่ เป็นตัวตนของผม ผมมีความสุขในการทำงานซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ไม่มีความสุขนะครับแค่มันตังหงิดในใจบางอย่างที่ว่าเราทำงานเต็มที่ไหมเหมาะไหมขอบคุณลูกเพจที่รักผมเป็นห่วงผมทักมาในไลน์ส่วนตัวก็มีในนี้ก็มีมากมายเป็นห่วงเป็นใยเยอะเลยเพื่อนเป็นห่วงนะพี่เป็นห่วงนะน้องเป็นห่วงนะ น้าอาปู่ย่าตายายเป็นห่วงขอบคุณที่เมตตาผมมากๆนะครับผมก็ยังเป็นสมปองคนเดิมเพิ่มเติมคือตั้งจิตตั้งใจทำงานมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ แน่นอนครับอยู่บนพื้นฐานคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริตตั้งจิตตั้งใจทำงานไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรสีเทาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับเมื่อผมได้แถลงตัวนี้แล้วผมจะไม่พูดเรื่องนี้อีก อย่าใช้คำว่าชิ่งนักข่าวหรือไม่แน่จริงหรือไม่ตอบเพราะว่าเนี่ยคือแถลงแล้วตอบแล้วชัดเจนมากๆดูตาผมครับผมไม่มีล็อกแรกเลยผมพูดความจริง จากใจ และผมก็ยังรักยังเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณทุกท่านจากใจผมจริงๆร่วมงานได้ถ้าท่านยังให้โอกาสผมร่วมงานที่เหมาะกับผม ที่เป็นตัวตนผมที่ผมทำงานให้ท่านได้เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถผมที่ชื่อสมปองนครไธสง หวังอย่างว่าทุกท่านจะรักจะเอ็นดูจะเมตตาผมจะตักจะเตือนจะแนะนำผมถ้าผมผิดพลาดพลั้งไปอีกในอนาคตข้างหน้าท่านยังเตือนยังบอกผมได้ และถ้าผมทำดีขออนุญาตอนุโมทนาสาธุกับผมเป็นกำลังใจให้ผมติดตามผม สัญญาครับสมปองนครไธสงคนนี้ จริงใจตั้งใจ และจะมอบความสุขใจให้กับทุกท่านถ้าประเด็นนี้ทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยใจต้องขออภัยต้องขอโทษจากใจจริงๆและผมจะสร้างความสุข ความสบายใจให้กับทุกท่านจากใจผมครับสมปองนครไธสงขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ